ค่ะตอนนี้นะคะเก่ารัฐก็อยู่กับคุณจีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของร้าน G Corner นะคะก็ให้คุณจีฝากบอกเพื่อนๆที่จะมางานหน่อยค่ะ
ได้ครับสำหรับงานเดือนหน้านะครับก็ทางร้าน G Corner ก็จะไปร่วมงานด้วยนะฮะก็เราจะมีทั้งตัวสินค้าของ Playstation แล้วก็ Nintendo Switch ไปจำหน่าย แล้วก็มีตู้ demo สำหรับ test เกม PS5 ด้วยเราจะมีให้ลองทั้ง PS5 Slim PS5 Pro ให้ลองในงานแน่นอนครับ
ค่ะก็สำหรับเพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมนะคะมาเที่ยวงานนะแล้วก็มาเจอคุณจีได้นะคะแล้วก็มาเล่นเกมได้นะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะทุกคนมาร้านคุณจีที่ G Corner ด้วยนะในบูธนะแต่ตอนนี้ก็รัดเอาของกลับละ Elden Ring sale อยู่ ทำของเขา